สวัสดีครับมาพบกับรายการสาระเร็ว อี พี ห้าสิบเก้า นะครับกระผม รายการสาระเร็วเป็นรายการที่เอาสาระความรู้มาเล่าอย่างรวดเร็วนะครับใครชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้เจอทุกวันพฤหัสแล้วก็อย่าลืมครับฝากกดไลค์คลิปนี้ครับฝากกดติดตามช่องกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆช่องเรานะครับอย่าลืมครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปครับมีอะไรเสนอแนะแนะนำติชมคอมเมนต์มาได้ยินดีรับฟังและพัฒนาคอนเทนต์ไปพร้อมกันนะครับกระผม ฝากแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับเราครับอย่าลืมว่าฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบจะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนเช่นเดียวกันนะครับ เอาละไม่เป็นการเสียเวลานะครับไปดูดีกว่านะว่าวันนี้มีอะไรน่าสนใจและน่าสนใจมากกันบ้างครับป่ะ เอาละครับเรื่องราวสาระเร็วในวันนี้เรื่องแรกนะครับเอาให้ชัดเอาให้เคลียร์ไข่ไก่กินได้วันละกี่ฟองถึงจะดีต่อสุขภาพนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราไปดูเนื้อข่าวย่อๆแล้วก็เนื้อข่าวเต็มๆเกี่ยวกับสาระเรื่องนี้กันดีกว่าครับป่ะ เอาละครับเนื้อหาย่อๆนะครับเราควรทานไข่ไก่ได้วันละกี่ฟองนะครับผมเชื่อว่าเด็กๆอาจจะมีหลายคนเคยปรามเคยห้ามว่าอย่าทานไข่ไก่เยอะจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่วันนี้ผมจะมีคำตอบนะครับว่าเราทานไข่ไก่ได้วันละกี่ฟองนะครับก็คือถ้าเรามีร่างกายที่แข็งแรงปกติไม่อ้วนเกินมาตรฐานไม่เป็นโรคเบาหวานโรคไตหรือมีความเสี่ยงคอเลสเตอรอลในเลือดสูงนะครับทานไข่ไก่ได้เฉลี่ยวันละหนึ่งฟองครับหรือสัปดาห์ละเจ็ดฟองนะครับผมเออเดี๋ยวไปดูเนื้อหาย่อๆไปแล้วแล้วก็เนื้อหาเต็มๆมาดีกว่าว่าเรื่องราวนี้เกิดขึ้นอะไรไงครับป่ะ เนื้อข่าวเต็มๆนะครับเราเป็นคนหนึ่งที่เคยได้ยินมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับว่าสามารถทานไข่ไก่ได้มากกว่าวันละหนึ่งฟองครับแต่หากโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ครับควรทานไข่ไก่แค่วันละฟองเท่านั้นนะครับแต่แล้วบางคนก็ได้ยินมาเหมือนกันว่าความเชื่อนี้อาจจะไม่จริงเสมอไปนะครับแล้วทุกคนหรือคนที่ดูอยู่หรือเพื่อนๆครับฟังแล้วได้ยินแล้วคิดเห็นว่าอย่างไรกันบ้างครับ เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมไข่ไก่จึงต้องจำกัดจำนวนฟองในการกินแต่ละวันครับโดยซึ่งไข่ไก่ครับเป็นโปรตีนที่หาง่ายและราคาไม่แพงทานง่ายรสชาติดีและปรุงอาหารได้หลากหลายรูปแบบนะครับเป็นที่ชื่นชอบของคนทุกเพศทุกวัยนะครับจึงเป็นหนึ่งในอาหารโปรดของใครหลายๆคนนะครับจนอาจเผลอลืมไปว่าวันหนึ่งทานไปกี่ฟองกี่กรัมหรือกี่เท่าไหร่นะครับเออและถึงแม้ว่านะครับไข่ไก่จะมีโปรตีนและสารอาหารอื่นๆที่ดีต่อร่างกายนะครับแต่แอบแฝงไปด้วยคอเลสเตอรอลที่สูงมากนะครับเป็นสาเหตุของโรคร้ายหลายอย่างเลยนะครับเช่นโรคคอเลสเตอรอลในเลือดสูงครับโรคอ้วนครับไขมันพอกตับและอื่นๆตามมานะครับดังนั้นครับจึงมีความเชื่อกันมาตั้งแต่อดีตครับว่าควรทานไข่ไก่แค่วันละหนึ่งฟองเท่านั้นครับ และอาจจะมีคำถามเพิ่มเติมนะครับว่าทานไข่ไก่เกินไปหรือมากเกินไปครับเป็นอันตรายต่อร่างกายหรือไม่ครับถ้ามองกันเรื่องปริมาณคอเลสเตอรอลที่ได้นะครับงานวิจัยหลายฉบับออกมาอธิบายว่านะครับปริมาณคอเลสเตอรอลในร่างกายที่สูงเกินไปครับส่วนใหญ่มักมาจากการสร้างขึ้นเองในร่างกายครับมากกว่าอาหารที่ทานเข้าไปครับดังนั้นครับถ้าจะพูดว่าการทานไข่มากๆทำให้คอเลสเตอรอลในเลือดสูงครับอาจจะทำให้เกิดโรคอาจจะไม่จริงเสมอไปครับเพราะมีหลายปัจจัยเข้ามานะครับ แต่ถ้าหากเราพูดถึงว่าการทานไข่ไก่เป็นอันตรายต่อร่างกายในแง่อื่นหรือไม่ครับ การได้รับสารอาหารประเภทเดิมๆครับมากจนเกินไปครับไม่เป็นผลดีต่อร่างกายอย่างแน่นอนครับเพราะนอกจากเราได้รับโปรตีนมากเกินพอดีแล้วนะครับอาจทำให้ไตทำงานหนักเกินไปเช่นเดียวกันนะครับ ฉะนั้นครับก็มาจุดที่ถามว่าเราควรทานไข่ไก่ได้วันละกี่ฟองนะครับหากคุณมีร่างกายแข็งแรงปกติครับไม่อ้วนเกินมาตรฐานไม่เป็นโรคเบาหวานโรคไตหรือมีความเสี่ยงคอเลสเตอรอลในเลือดสูงครับสามารถทานไข่ไก่ได้เฉลี่ยวันละหนึ่งฟองหรือสัปดาห์ละเจ็ดฟองนะครับ แต่หากใครที่มีปัญหาด้านสุขภาพดังกล่าวนะครับก็คือคอเลสเตอรอลในเลือดสูงครับอาจหลีกเลี่ยงไข่แดงที่เป็นส่วนที่มีคอเลสเตอรอลสูงกว่าไข่ขาวดีกว่านะครับและทานไข่หรือกินไข่อย่างไรให้ได้ประโยชน์สูงสุดนะครับหนึ่งครับทานไข่ที่ผ่านกรรมวิธีหลากหลายครับอย่าทานเพียงไข่เจียวไข่ดาวลองเปลี่ยนหมุนเวียนทานไข่ต้มไข่ตุ๋นไข่คนไข่ดาวน้ำหรือเมนูอื่นบ้างครับเพื่อลดคอเลสเตอรอลในส่วนที่เกินจากน้ำมันที่ใช้ทอดไข่นะครับ สองครับไม่ควรทานไข่ดิบหรือไข่ลวกครับเพราะนอกจากจะย่อยยากแล้วครับยังมีเชื้อโรคซาลโมเนลล่าครับทำให้มีไข้อาเจียนหรือท้องเสียได้นะครับและคุณค่าอาหารสารอาหารบางอย่างในไข่อาจจะไม่ได้ผลเต็มที่เท่าที่ควรจะเป็นนะครับ สามครับทานควบคู่ไปกับอาหารอื่นครับไม่ว่าจะเป็นข้าวกล้องหรือผักต่างๆครับเพื่อให้ได้สารอาหารที่ครบถ้วนและดูดซึมเอาคอเลสเตอรอลบางส่วนหรือส่วนเกินออกไปบ้างนะครับ สี่ครับไม่จำเป็นต้องเพิ่มไข่ในทุกเมนูอาหารก็ได้ครับหากเมนูอาหารนั้นมีโปรตีนจากเนื้อสัตว์หรือพืชมากเพียงพออยู่แล้วนะครับห้าครับในเมื่อไข่มีทั้งโปรตีนและคอเลสเตอรอลนะครับดังนั้นเราควรทานอาหารประเภทโปรตีนและคอเลสเตอรอลอื่นให้สมดุลแต่อย่ามากเกินไปนะครับ หกครับเลือกทานไข่ไก่จากแหล่งผลิตที่สามารถเชื่อถือในมาตรฐานความสะอาดได้นะครับล้างไข่ก่อนนำมาปรุงอาหารทุกครั้งครับเพื่อหลีกเลี่ยงการได้รับเชื้อโรคต่างๆเข้าสู่ร่างกายนะครับถึงแม้ว่าไข่เป็นโปรตีนที่ดีต่อร่างกายนะครับแต่ก็มาพร้อมกับคอเลสเตอรอลที่สูงมากนะครับดังนั้นทานแต่พอดีครับแล้วออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอควบคู่กันไปด้วยนะครับรับรองว่าเจ้าไข่ไก่แสนอร่อยนี้ไม่กลับมาทำร้ายคุณอย่างแน่นอนครับทานแต่พอดีและมีการออกกำลังกายที่ถูกต้องรักษาความสะอาดในการไม่ว่าจะเป็นการล้างไข่ไก่ก่อนนำมาปรุงอาหารรับรองช่วยให้คุณมีสุขภาพที่ดีได้ครับขอบคุณครับ กระจ่างแล้วอยู่กันสองคนทำไมใช้คำว่าสองต่อสองทำไมไม่ใช้คำว่าตัวต่อตัว นั่นสิครับ อันนี้ก็อยากรู้มานานแล้วมากนะ น่ามากแล้วมากแล้วมากอะไร เอาละครับเดี๋ยวไปดูเนื้อข่าวย่อๆแล้วก็เนื้อข่าวเต็มๆกันดีกว่านะว่าเรื่องราวนี้เขาเล่าประเด็นนี้อย่างไรครับปา <laughs> อยากรู้เหมือนกันเนี่ยเอาละครับเนื้อข่าวย่อๆนะครับตัวต่อตัวครับเป็นคำนามครับหมายถึงหนึ่งต่อหนึ่งมักใช้ในทางต่อสู้นะครับ อ๋อเน้นตัวต่อตัวปะล่ะ แต่คำว่าสองต่อสองครับเป็นคำวิเศษครับมักใช้พูดในกรณีชายคนหนึ่งและหญิงคนหนึ่งอยู่ด้วยกันตามลำพังครับโดยเฉพาะที่ลับหูลับตาคนอื่นครับไม่ได้หมายถึงผู้หญิงและผู้ชายฝ่ายละสองคนนะครับ ก็คือหมายความบรรยายว่าอยู่ในที่ลับตา แค่นั้นเองฮะ เป็นคำขยาย เออ เดี๋ยวไปดูเนื้อข่าวเต็มๆกันหน่อยเรื่องราวนี้เล่าไว้ว่าอย่างไรครับ อยากรู้เหมือนกันฮะเอาละครับ โดยเรื่องนี้นะครับสำนักงานราชบัณฑิตยสภานะครับ ได้มีการระบุเอาไว้ว่านะครับ ตัวต่อตัวครับเป็นคำนามหมายถึงจำนวนหนึ่งต่อหนึ่งครับ มักใช้ในความหมายการต่อสู้นะครับ และสองต่อสองนะครับเป็นคำวิเศษครับ ที่มักใช้พูดในกรณีชายคนหนึ่งและหญิงคนหนึ่งครับ ที่อยู่ด้วยกันเพียงตามลำพังนะครับ โดยเฉพาะในที่ลับหูลับตาคนครับคำนี้ไม่ได้หมายความว่าผู้หญิงและผู้ชายฝ่ายละสองคนนะครับ อืม อย่างนี้นี่เอง ทั้งคำว่าสองต่อสองและตัวต่อตัว แม้มีจำนวนเท่ากันคือสองคนนะครับ แต่เราไม่ได้ใช้คำสองนี้แทนกันและกันนะครับ และนอกจากคำทั้งสองคำนี้นะครับ ยังมีคำว่าลำพัง ซึ่งเป็นคำพิเศษครับ หมายถึงครับ เฉพาะตนไม่เกี่ยวกับผู้อื่นนะครับคำนี้แม้ฟังดูเหมือนให้ความหมายว่าจำนวนเพียงหนึ่งครับ แต่ใช้ได้ข้อความที่มีความหมายจำนวนหนึ่งหรือมากกว่าหนึ่งขึ้นไปก็ได้ เช่นครับ เขาปล่อยให้ลูกอยู่บ้านตามลำพังนะครับ ซึ่งจะหมายความว่ามีจำนวนหนึ่งหรือมากกว่าหนึ่งก็ได้นะครับ แต่จะใช้ในข้อความที่พ่อแม่ต้องทำงานเลยปล่อยให้ลูกๆ อยู่กันตามลำพังครับ ข้อความนี้มีจำนวนมากกว่าหนึ่งหรือเท่ากับหนึ่งก็ได้ครับ โอ้อย่างนี้นี่เอง เฉลยแล้ว โรงแรมห้องสูตรไม่ได้อ่านว่าห้องสูตร หลายๆคนยังพูดผิดและคิดผิดเกี่ยวกับคำนี้อยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูเนื้อข่าวย่อ และก็เนื้อข่าวเต็มๆกันดีกว่านะว่าเรื่องราวนี้เกิดขึ้นอะไรไงครับปะ เอาละครับ เนื้อข่าวย่อนะครับ จริงๆแล้วคำว่าห้องสูตรนะครับ ที่เขียนว่า S U I T E นะครับ ต้องอ่านออกเสียงว่าห้องสวีทนะครับ ออกเสียงเหมือนคำว่า S W E E T นะครับ ที่แปลว่าหวานนะครับ และจริงๆแล้วนะครับคำนี้มีที่มามาจากภาษาฝรั่งเศสครับ โดยอ่านออกเสียงว่าซูอีทนะครับ พอออกเสียงเร็วก็จะกลายเป็นห้องสวีทนั่นเองนะครับ เดี๋ยวไปดูเนื้อข่าวเต็มๆกันดีกว่าว่าเรื่องราวนี้เกิดขึ้นอะไรไงครับ เอาละครับเนื้อข่าวเต็มๆนะครับ เวลาที่เราเข้าห้องพักที่โรงแรมแล้วนะครับ ห้องที่เรียกว่าเป็นห้องที่ได้รับความนิยมและให้ความสุขสบายมากที่สุดก็คือห้องสูตรนะครับ ก็คือเขียนว่า S U I T E นะครับ นั่นเองครับ ซึ่งเรายังเชื่อว่ามีอีกหลายคนที่อ่านห้องพักแบบนี้ผิดกันอยู่ เหมือนผมที่อ่านเมื่อกี้นะครับ อ่านว่าสูตรนะครับ แล้ววันนี้ครับเราได้ไปหาข้อมูลและความหมายเกี่ยวกับห้อง S U I T E นะครับ มาไขข้อสงสัยกับเพื่อนๆครับ ว่าห้องแบบนี้ต้องอ่านออกเสียงว่าอะไรนะครับ และห้องแบบนี้มีความพิเศษกว่าห้องแบบปกติอย่างไรครับ และจริงๆแล้วนะครับ ห้องสูตรนะครับ S U I T E ที่เราเคยอ่านกันนะครับ ต้องอ่านออกเสียงว่าห้องสวีทนะครับ อ่านออกเสียงเหมือนคำว่า sweet S W E E T นะครับ ที่แปลว่าหวานครับ โดยคำนี้ครับมีภาษาและเสียงมาจากฝรั่งเศสครับ ที่ออกเสียงจริงๆว่าซูอีทนะครับ พอออกเสียงเร็วๆครับ ก็จะกลายเป็นคำว่าสวีทนั่นเองนะครับ อื ฉะนั้นครับเราควรจะเรียกว่าห้องสวีทต่อไปนี้นะครับและอยากจะถามว่ารู้ไหมครับว่าห้องสวีทคืออะไรครับห้องสวีทครับนั้นมีความหมายว่าห้องพักที่มีพื้นที่ใช้สอยอย่างห้องนั่งเล่นครับแยกออกจากส่วนที่พักหรือต่างออกจากห้องพักแบบธรรมดาที่มีประตูเข้าไปแล้วเจอเตียงและห้องน้ำเลยครับแต่สำหรับห้องสวีทครับจะมีห้องนั่งเล่นรวมอยู่ด้วยนะครับทำให้ห้องพักขนาดใหญ่และมีพื้นที่ใช้สอยมากกว่านะครับโอ้อย่างนี้นี่เอง เป็นอย่างไรบ้างครับกับ อี พี นี้ถ้าชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ครับฝากติดตามช่องกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่องเรานะครับอย่าลืมก็ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปครับมีอะไรเสนอแนะแนะนำติชมคอมเมนต์มาได้ยินดีรับฟังและพัฒนาคอนเทนต์ไปพร้อมกันนะครับกระผม ฝากแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราครับฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบจะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนเช่นเดียวกันนะครับ ขอบคุณนะ